สวัสดีครับ ผมซินนอาร์ตครับ วันนี้จะพามาชมการรีวิวนะครับ HTC Butterfly ใน ในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ ว่าการชมวิดีโอบนหน้าจอระดับ Full HD ที่ พันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่ง Butterfly ตัวนี้นะครับ เป็นตัวล่าสุดของ HTC นะครับระบบ Android สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะผมได้ลองทดสอบเอาวิดีโอระดับ Full HD นะครับ เช่นกันนะครับที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ใส่เข้าไปในเครื่องเรียบร้อยเรามาดูกันว่า การดูหนังบนจอเทพๆแบบนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง มาเลยครับ เอาละครับมาดูในส่วนของการดูวิดีโอบ้างว่าจอระดับ Full HD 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 ของ HTC Butterfly นะ มันจะให้ภาพที่สวยงามขนาดไหน ซึ่งผมก็ได้จัดการดาวน์โหลดนะครับ Music Video จากอินเทอร์เน็ตที่เป็น Full HD มา เอ่อ no no ที่เป็น HD มา หนึ่งพันแปดสิบ มาเหมือนกันนะครับ ก็แต่ปัญหาของผมกับ Butterfly คือผมหาตัว video player นะครับ ไม่เจอนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าตาถั่วหรือว่า งอกง่อยนะครับ ตัวผมเอง ก็ใช้วิธีเดิมๆนะครับด้วยการเข้าที่ แกลเลอรี่ นะครับ เข้าที่ My Phone เปิดดูที่ Movie นะครับ อันนี้ก็เราลองดูกัน เอาแบบสีสันสดใสก่อนละกัน ตึ้ง นะครับลำโพง อยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มันเป็นรูๆนะครับ เหมือนลำโพงสองข้างเนี่ย สรุปว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาทำมาเก๋ๆก็ได้ ส่วนหนึ่งของ HTC นะครับ ตรงนี้ก็คือการดูหนังแล้วนี่ถ้าชอบปุ๊บสามารถกดถ่ายภาพ capture หน้าจอได้เลย เห็นไหมฮะ แล้วก็กลับไปดูที่แกลเลอรี่ภาพได้ นะครับ ก็เป็น Camera Shot ไม่ใช่นี้ มันไปอยู่ไหนล่ะ Movie นี่อยู่ใน Movie ครับ ที่เรา capture หน้าจอ Movie มาอยู่ใน Movie นะครับ ภาพที่ได้มาก็ capture ในวิดีโอมา ซึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็ดูกันต่อ อีกส่วนหนึ่งนะครับของผู้ใช้ Android ที่มักพบปัญหานะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคือการจับ ทางด้านนี้ และจะเกิดอาการแบบนี้ครับ ก็ HTC เป็นทางออกให้นะครับ กด More นะครับ สามารถเลือก Full Screen ได้ Capture Mode เปิดปิดได้ไหม แล้วบิดบิดวิดีโอนะครับ หรือต้องการจะตัดต่อ ตัดต่อตัววิดีโอนะครับ ที่ผมเลือกใช้คือ Lock Control แต่ปุ๊บทุกอย่างจะล็อกหมดเลยนะครับ ถ้าต้องการจะกลับมาใช้ใหม่ก็เพียงแต่เลื่อนวงขึ้นมานะฮะ เห็นนะฮะ ล็อกหน้าจอปุ๊บ คุณสามารถดูวิดีโอได้อย่างสบายใจได้ ซึ่งอาจจะมีไอ้วงแหวนขึ้นมากวนนิดหน่อย ให้เรารู้ว่าเออมือกระโดดแล้วนะเว้ย อ่ะ และ Full HD เนี่ยมันต่างกับชาวบ้านอย่างไรบ้าง หน้าเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะครับ เราลองมาดูซิว่า จะต่างกันอย่างไรบ้าง เรามาลองดู Music VDO ตรงนี้ละกัน
คิดแล้วว่าฉันจะเหงา
เดี๋ยวนะทำให้มันเท่ากันดี พร้อมกันยังเอ่ย นะครับ iPhone ห้า แล้วก็ HTC Butterfly นะครับ iPhone ห้า นั้นยังไม่ใช่ Full HD นะครับหน้าจอ ส่วน Butterfly นี่เป็น Full HD แล้ว ลองดูกันครับว่าความคมชัดจะเป็นอย่างไรบ้าง
ว่าเธอจะรักตายดีตายระเยี่ยมตายระเยี่ยมมาขู่ พูดอยู่นั่นเข้ากันไม่ได้หรือไม่อยากเข้าไม่อยากจะอยู่ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้ายก็คบกันไป
ครับการดูวิดีโอนะครับ
จบไปเลย
ด้านข้าง
กันอย่างนี้ฉัน
นะครับเผื่อเวลาดังนั่งนู้นแล้วมีคนแอบดูเนี่ยเห็นไม่เห็นไม่เห็นชัดดีนะครับ
คอหัก
คนแอบดูจากข้างบน
ขาของตัวเธอนั้นไม่ต่างจากทิชชู
นะครับ คนแอบดูจากข้างล่างนะครับ ได้ทั้งคู่
แค่นี้ใช้ได้แค่ทีสองที เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้งไว้จริงชอบไว้จริงชอบหรือไงใช้แล้วต้องทิ้งนะสิ
เราเราพลังเสียนะครับว่า เล่นสุดๆที่จะลั่นบ้านขนาดไหน
เอามาใช้ใหม่รู้เอาไว้ค่ะเธอแค่นี้
อุ้ย ลั่นบ้านดีครับ ดูใบเตยแล้วมือไม้สั่นนะฮะโทรศัพท์หล่นนะ ก็กด pause ไว้นะครับ กดกลับนะครับ เราลองมาปิดแอปดูนะครับ แล้วก็ลองเปิดเข้าไปใหม่ เปิดใหม่ ก็ยังคงจำที่เราเล่นค้างไว้ได้นะฮะ คิดว่าคงจะ ชื่นมื่นกันไปส่วนหนึ่งนะฮะกับวิดีโอน้องใบเตยก็ นี่คือการทดสอบการเล่นวิดีโอบน HTC Butterfly นะครับ แอบเทียบกับ iPhone ห้า เล็กน้อย ก็ผลที่ออกมาก็ประจักษ์ตามวิดีโอที่เห็นอยู่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการชมวิดีโอนะครับระดับ Full HD นะครับบน HTC Butterfly ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับวิดีโอน่ารักขนาดไหนนะครับสวยงามแค่ไหนก็ตัดสินเอาจากวิดีโอได้เลยนะครับใครชอบไม่ชอบอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะก็ยังมีวิดีโออีกหลายหลายชุดที่ผมทำเตรียมไว้นะครับในการรีวิว HTC Butterfly ก็ติดตามชมกันได้เช่นเคยนะครับที่บล็อกของผมนะครับร้านเรื่องราวของ ซี เอ็น อาร์ นะครับหรือว่า ซี เอ็น อาร์ ดอท คอม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ